สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝันร้ายชัดๆ หนุ่มซื้อบ้านโครงการ 80 ล้าน ติดทะเลสาบสูญเปล่าไม่ได้บ้าน ความฝันของคนทั่วไปในชีวิตนั้น ก็ต้องอยากมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง ได้อยู่บ้านในแบบที่ชอบ ร่ายล้อมไปด้วยบรรยากาศดีๆ ชีวิตก็คงจะดีไม่ใช่น้อยค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรหากพบว่า บ้านที่เราเลือกซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรง สู้อดออมเก็บหอมรอมริบนั้น ไม่ออกมาเป็นในแบบที่เราหวัง ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยประสบการณ์จริง ในการซื้อบ้านกับโครงการแห่งหนึ่งราคากว่า 80 ล้านบาท แต่กลับพบว่าสิ่งที่เห็นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเลยแม้แต่น้อย สัญญาตกแต่งบ้านรายละเอียดไม่ครบ สร้างบ้านไม่เสร็จตามที่กำหนด ไม่มีใบอนุญาตการก่อสร้าง ไม่มีแปลนบ้านให้ และได้ขนาดที่ดินไม่ครบตามที่ระบุ ข้อความว่าตัดสินใจซื้อบ้านกับโครงการหนึ่ง ที่มีพื้นที่ติดทะเลสาบ มีเจ้าของโครงการเป็นคนไฮโซในวงการเซเลบ โดยไม่มีทนายไปด้วย ภายในสัญญาไม่ปรากฏรายละเอียดที่ควรจะมี ท่าทีฝั่งเจ้าของโครงการกลับไม่กระตือรือร้นแก้ไข แม้จะถูกทวงตามหลายครั้ง ภายในสัญญาระบุวันกำหนดเสร็จของบ้านหลังนี้ แต่จากการประเมินของผู้ซื้อนั้นบอกได้เลยว่า บ้านไม่มีทางเสร็จตามกำหนด ผู้ซื้อกลับยังต้องจ่ายค่างวดต่อเป็นจำนวนเงิน 7,800,000 บาท ทั้งที่ทางโครงการไม่ได้สร้างความมั่นใจหรือหลักประกันให้เลย และสิ่งที่ทำให้เขารับไม่ได้ก็คือ ทางผู้รับเหมาของโครงการไม่มีใบอนุญาตการก่อสร้าง โดยคำตอบที่ได้รับคือกำลังจะยื่นขอ และไม่มีกำหนดการแน่นอนที่จะบอกได้ว่าจะได้ใบอนุญาตเมื่อไหร่ แต่การก่อสร้างก็ได้เริ่มขึ้นไปแล้ว ปัญหายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เนื่องจากทางโครงการไม่มีแปลนบ้านและแบบพิมพ์เขียวให้ แต่กลับแก้ไขปัญหานี้โดยการนำแบบของบ้านหลังข้างๆมาให้ แม้ตำแหน่งของบ้านจะไม่ตรงกัน ทางโครงการระบุว่าให้กลับด้านของแบบแปลนใช้แทน อีกทั้งขนาดของที่ดินกลับได้ไม่ครบตามจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญา เพราะที่ดินส่วนหนึ่งอยู่ในทะเลสาบ แต่พื้นที่ทะเลสาบนั้นกลับไม่ใช่พื้นที่ของโครงการ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกสำหรับเรื่องนี้ เพราะทางด้านเจ้าของโครงการก็ไม่มีการเคลียร์ประเด็นที่ยังคลุมเครือ ทั้งๆยังมีผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการดังกล่าว อีกหลายรายเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก catdumb.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ